สวัสดีค่ะ เรามาดูกิจกรรม ที่เรามีขึ้น ถ้ามากางเต็นท์ในที่ที่เขาให้ตกปลาได้นะคะ นี่ลูกคุณนายตัวเล็กเนี่ยเลียนแบบพ่อเขาเลยนะคะ พ่อเขาตกปลาเขาก็ตกปลาด้วยนะคะ อยู่กับความสงบจะได้ไม่ได้ไม่รู้
บอส แล้วจะทำอะไรกับเจ้านี่ดี
อืม นี่นะคะ สงบสวยจริงๆค่ะ สวยมากที่นี่
ยังไม่สามารถตกปลาได้เลย
อืม มีก้อนหินนะคะ สามารถเล่นได้นะน้ำตรงนี้
เนี่ยมันติด
นะคะ เป็นก้อนหิน เหมือนเป็นน้ำตก ริมทาง น้ำตกที่พัดพามานะคะ เป็นแม่น้ำแควนะคะ เป็นสายน้ำแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราก็จะไปที่สะพาน สะพานแม่น้ำแควกันนะคะ ตอนนี้มาดูลูกครูนาตกปลาก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาพี่ทักทายหน่อย
ไม่
พี่ครับ
ไม่ไม่ว่านะ
ไม่ว่างครับ พี่ทำอะไรอยู่ครับ
นี่ฮะ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
มาดูสิฮะ
มาดูสิครับ มาดูพี่ตกปลาครับ นี่ ได้พ่อเข้ามาเต็มๆเลยนะคะ คนนี้ ตกปลา แต่ไม่เคยได้ปลา
ใช่ครับ
<laughs> ตกปลาแต่ไม่เคยได้ปลา <laughs> ใช่ครับ เป็นการฝึกสมาธิให้เด็กได้นะคะ นี่ถ้าเขารู้จักรักธรรมชาติ เขาก็จะอยู่กับธรรมชาติได้นะคะ จะได้ จะได้เผาปลากันไหม เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ชาติหน้าครับ
ชาตินี้เลยครับ <laughs> เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ